เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 30 พฤศจิกายน 2566 เราจะมาอัปเดตแผนการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทนะคะ คลิปนี้เป็นของธ.ก.ส.สาขาราษีไศลนะคะ โดยเพจ Facebook ธ.ก.ส.ราษีไศลได้อัปเดตรายละเอียดแผนการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทนะคะ ทั้งนี้พี่น้องเกษตรกรสามารถรับแจ้งเงินโอนเข้าออกบัญชีได้โดยสมัครบริการ Line @BAC Family นะคะ เลือกเมนู BAAC Connect Free หรือสมัครใช้บริการแอปพลิเคชันธ.ก.ส. BAAC Mobile ระบบ SMS Alert แอปพลิเคชันมะลิซ้อนนะคะ โดยธนาคารดำเนินการโอนเงินในวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคมนี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดมีบัตร ATM ของธ.ก.ส.ก็สามารถใช้บัตร ATM ถอนเงินจากเครื่อง ATM ได้ทุกวันที่ตู้ ATM ธ.ก.ส.ทุกสาขานะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ มาอัปเดตกันนะคะสำหรับโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิต เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต 66/67 ของธ.ก.ส.สาขาราษีไศลนะคะ โดยแผนการเป็นการโอนของแต่ละตำบลนะคะ เริ่มที่ตำบลจิกสังนะคะตำบลด่าน โอนกำหนดโอนเงินคือวันที่ 4 ธันวาคม 2566 นะคะ ตำบลบ้านหุง 6 ธันวาคม ตำบลไผ่ 7 ธันวาคม เมืองคง 8 ธันวาคมนะคะ เมืองแคน 12 ธันวาคม ส้มป่อย 13 ธันวาคม สร้างปี่ 14 ธันวาคม หนองแค 15 ธันวาคม หนองหมี 18 ธันวาคม หนองอึ่ง 19 ธันวาคม และว่านคำนะคะ 20 ธันวาคม รวมเกษตรกร 14,146 รายที่จะได้รับการโอนเงินนะคะ นั่นก็คือรายละเอียดแผนการโอนของธ.ก.ส.สาขาราษีไศลนี่อยู่ในช่วงเดือนธันวาคมเกือบครึ่งเดือนนะคะ อัปเดต 30 พฤศจิกายน 2566